Hi สวัสดีค่ะ พบกับหมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 อีกครั้งนะคะ กับคลิปการดูดวงความรักรายปักษ์ใน playlist ความรักหลากสี volume 2 คำทำนายตั้งแต่วันที่ 16-30 เมษายน 2562 ปักหลังของเดือนเมษายน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นไพ่ชุดของคนวันเสาร์นะคะ มาดูกันค่ะ ความรักรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้าง ได้ไพ่10ใบดังต่อไปนี้ค่ะ สีไม้เท้า Temperance เด็กถือดาบ The Star King ถือดาบ The World 8 ดาบ The Justice Empress และ1ไม้เท้า เจ้าชะตาขึ้น4ไม้เท้า มี Temperance ด้วย มีเด็กถือดาบด้วย ภาวะอารมณ์ตอนนี้เหมือนมีเรื่องต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยนะคะ สถานะของความรักก็มีการปรับเปลี่ยนอาจจะได้เข้าไปรวมครอบครัว เพราะว่าสีไม้เท้ามา Temperance มา เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นขึ้นบ้านใหม่ เข้าไปรวมครอบครัว การกระทำครั้งนี้สิ่งที่เจ้าชะตาจะเจอเนี่ย เจ้าชะตารู้สึกกังวล วิตกกังวลนะคะ มีความกลัวลึกๆอยู่ในใจ เขาเรียกว่า ระแวดระวังเลยว่า เหมือนกลัวว่าข้างหน้ามันจะไปเจออะไรว่าอย่างไม่ถึงเราไม่รู้คาดคะเนไม่ได้ อารมณ์อย่างนี้เลยค่ะ มาดูฝั่งคนรักขึ้น The Star King ถือดาบ The World เขาพร้อมนะคะ ฝั่งคนรักเนี่ย เขาพร้อมที่จะรวมเป็นครอบครัวขึ้น The Star แล้วถ้าหากคู่ครองของท่านเป็นท่านหญิง อาจจะมีการตั้งครรภ์การให้กำเนิดบุตร หรือว่าศึกษาดูใจกันมาจนแบบสุกงอมแล้วอะค่ะ ต่างฝ่ายต่างกังวลเหมือนกันนะ <laughs> มีความกังวลอยู่ในใจ อาจจะกังวลว่าความพร้อมมันไม่เป็นไปอย่างที่คาดคิดคาดหวังก็ได้นะคะ มันเป็นความกังวลลึกๆ ต่างฝ่ายต่างกังวลนะคะ ทั้งๆที่กำลังจะมาอยู่ด้วยกันอยู่ละ มาดูสถานการณ์ขึ้น8ดาบ The Justice ขึ้น Empress บางท่านบางรายบางคู่อาจจะถึงขั้นได้จดทะเบียนสมรสหรืออะไรพวกนี้ไอ้ตัวนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะทำให้เรารู้สึกกังวลเหมือนถูกผูกมัด ก็คือยังรักอิสระอยู่ ยังไม่อยากจะถูกผูกมัด หรือว่ายังไม่อยากจะไปรวมครอบครัวอย่างนั้น ยังคือดูเจ้าชะตาแล้วเนี่ย น่าจะอยากเป็นอิสระอยู่ คือยังไม่อยากรวมบ้านสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีความกลัวลึกๆในใจค่ะ ก็เลยเกิดภาวะอึดอัด แต่พอมี Empress มีหนึ่งไม้เท้าเข้ามาเนี่ย อย่ากังวลไปเลยนะคะ ถ้าหากการรวมครอบครัวครั้งนี้ของผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ย คุณจะไปเจอการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ท่านหญิงอาจจะได้มีเป็นคุณแม่ มีการตั้งครรภ์ ท่านผู้ชายอาจจะได้ ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มีเจ้าตัวน้อยเข้ามาในครอบครัวนะคะ ไอ้ความกังวลแน่นอนเรายังมองไม่เห็นอนาคตเนาะ พอเรามองไม่เห็นอนาคตเราก็จะกลัว แต่ก็บอกเลยนะ ถ้ามีหนึ่งไม้เท้าเข้ามา มี Empress มีอะไร สิ่งที่คุณจะไปเจอมันเป็นความสุขสมบูรณ์แบบค่ะ เป็นความรัก ความเข้าอกเข้าใจ มันเป็นความ perfect ที่รออยู่นะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี ยังไงก็ไปเคลียร์ปัญหาในใจตัวเอง เป็นความกลัวความวิตกกังวลอะไรนี่ก็ไปเคลียร์ให้ได้นะ อย่ากลัวไปเลย เพราะบอกแล้วหน้าไพ่ออกมาเนี่ยดี อาจจะมีเรื่องกดดันอึดอัดจากผู้ใหญ่ มีคนมาสร้างความอึดอัดกดดันเรานะ แปดดาบมันถึงได้มาเกิดขึ้น อาจจะแบบ มีความไม่พร้อม แต่ผู้หลักผู้ใหญ่มาเห็น ไอ้ความไม่พร้อมตรงนี้ก็เลย รวบหัวรวบหางทำทุกอย่างให้มันถูกต้องคำนองตามทำนองคองธรรมอย่างนั้นเป็นไปได้นะคะ มาดูคนโสด คนโสดถามหาความรักมีไหมมีค่ะ แต่เจ้าชะตาคนโสดทั้งคนหนุ่มคนสาวเนี่ย อาจจะยังเคยบาดเจ็บมาก่อน ก็เลยยังหวาดระแวงความรักใหม่ที่จะเข้ามาในครั้งนี้นะคะ ยังไงก็ลองเปิดใจศึกษาดูนะ ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาและอยู่ในช่วง 16-30 เมษายนเนี่ย คนที่เข้ามาค่อนข้างเป็นคนที่ ดีในระดับหนึ่งนะ แต่ ก็ให้ระวังว่าอาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่แวดล้อมเพื่อนฝูงเขาไม่ต้อนรับเรา ประพฤติต่อเราไม่ดีจนสร้างความอึดอัด คือภาวะกดดันจะเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างภายใต้สัมพันธภาพ ทั้งคนมีคู่และคนโสดนะคะ จะถูกกดดันจากคนที่อยู่รอบข้างของทั้งสองฝักสองฝ่ายนะ แต่เชื่อเถอะคุณฝ่าฟันมันไปได้ เพราะมี Empress มีหนึ่งไม้เท้า มี Empress เนี่ย คุณจะได้รับชัยชนะ เขาจะเข้าอกเข้าใจคุณในที่สุด ต้องให้เวลาของคนอีกฝากหนึ่งฝั่งหนึ่งเขาเรียนรู้เราด้วยนะ ยังไงก็เปิดใจให้กว้างๆ และยินดีด้วยนะคะ คนวันเสาร์ ถือว่าเป็นไพ่ที่เป็นผลบวกมากๆเลย ฝากกด Subscribe กดติดตามหมอนินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ